เหตุการณ์ที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้มันได้เกิดขึ้นกับตัวของผมเองเมื่อนานมาแล้ว ตั้งแต่สมัยที่ผมยังเป็นเด็กอายุได้ประมาณสัก 9 ขวบ 10 ขวบเห็นจะได้ ตอนนั้นครอบครัวของผมยังอาศัยอยู่ที่บ้านหลังเก่า ซึ่งเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงตามแบบบ้านทางภาคเหนือโดยทั่วไป บริเวณหน้าบ้านก็จะเป็นข่วงหรือว่าลานโล่งๆ ส่วนด้านหลังบ้านจะเป็นสวน บริเวณนั้นจะรกมาก จึงไม่ค่อยจะมีใครเข้าไปบ่อยนัก อยู่มาวันหนึ่งมีชาวบ้านในละแวกนั้นมาเล่าให้ตากับยายและคนในครอบครัวของผมฟังว่า ในคืนที่ผ่านมาเขาได้ยินเสียงเหมือนเด็กร้องทั้งคืน ทั้งๆ ที่แถวนั้นไม่มีเด็กเล็กๆ หรือเด็กแรกเกิดเลยสักคนเดียว ชาวบ้านคนนั้นบอกว่าได้ยินเสียงนั้นดังมาจากกอบงใหญ่ที่อยู่ในสวนหลังบ้านผม และบ้านของแกก็อยู่ใกล้ๆ บริเวณนั้น แค่มีถนนเล็กๆ คั่นกลางเท่านั้นเอง แต่เมื่อถามทุกคนในบ้านต่างก็ยืนยันตรงกันว่าไม่ได้ยินเสียงเด็กร้องที่ว่าแต่อย่างใด และก็ไม่มีใครใส่ใจอะไรนัก วันต่อมาก็มีชาวบ้านมาบอกเรื่องนี้อีกหลายคน จนกลายเป็นที่เล่าลือกันไปทั่วหมู่บ้าน ว่ามีผีลูกกรอกในสวนหลังบ้านผม พอตกกลางคืนแทบจะไม่มีใครกล้าเดินผ่านบริเวณนั้นเลย เวลาผ่านไปอีกหลายวัน เสียงเล่าลือนั้นก็ยิ่งหนาหูขึ้นเรื่อยๆ แต่ทว่าคนในบ้านกลับไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลย จนกระทั่งคืนหนึ่ง ผมนอนอยู่กับตาในห้องนอนของแก เตียงของตานั้นสูงมาก สูงเท่ากับขอบหน้าต่างที่อยู่ทางทิศเหนือ และขอบเตียงก็อยู่ติดกับหน้าต่างพอดี ตาจะเปิดหน้าต่างบานนี้เอาไว้ตลอดเพื่อให้ลมโกรกเข้ามาในห้องได้ และถ้ามองออกไปทางหน้าต่างบานที่ว่านี้ ก็จะสามารถมองเห็นบริเวณสวนได้โดยทั่ว ตอนนั้นมันเป็นเวลาดึกสงัด ผมหลับไปแล้ว แต่ก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เพราะได้ยินเสียงเหมือนเด็กร้อง ดังขึ้นมาจากในสวนบริเวณกอบงใหญ่นั้น ทีแรกผมก็คิดว่าเป็นเสียงแมว แต่เมื่อเงี่ยหูฟังดีๆ จึงมั่นใจได้ว่านั่นมันเป็นเสียงเด็กร้องจริงๆ เสียงนั้นฟังดูวังเวง เย็นเยือกอย่างบอกไม่ถูก จนผมขนลุกซู่ไปทั้งตัว พวกหมาเจ้ากรรมก็ดันมาเห่าหอนผสมโรงเข้าไปอีก ถึงจะรู้สึกกลัว แต่ผมก็ยังฝืนชะโงกหน้ามองออกไปทางหน้าต่างบานนั้น ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเต็มกลั้นนั่นเอง ผมมองฝ่าความมืดออกไปยังที่มาของเสียงร้องดังกล่าวด้วยใจเต้นระทึก และคราวนี้ไม่ใช่เพียงแค่เสียงอย่างเดียวเสียแล้ว เพราะสิ่งที่ผมเห็นภายนอกหน้าต่างออกไปนั้น มันเป็นแสงแวบๆ ที่บางครั้งก็สว่างโร่ บางทีก็หรี่ดับลง เหมือนมีใครเอาไฟฉายขนาดแปดท่อนมาเปิดเปิดปิดปิดเล่นอยู่บริเวณใต้โคนกอบงใหญ่นั้น พอมาถึงตรงนี้หัวของผมมันก็เหมือนจะโตเท่ากับกระด้งฝัดข้าวได้กระมัง สิ่งที่ชาวบ้านเขาล่ำลือกันเห็นจะเป็นจริงเสียแล้ว ผมเอื้อมมือไปเขย่าขาตาพร้อมกับเรียกแกเหมือนคนติดอ่าง ขากรรไกรแข็งค้างไปหมด ตา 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 ผีลูกกรอก ปล่อยเขาเถอะน่า พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ว่าแล้วแกก็พลิกตัวนอนตะแคงเหมือนไม่สนใจอะไรนัก เท่านั้นเองผมก็รีบดึงผ้าห่มมาคลุมตัว แล้วนอนกอดตาไว้แน่น ในใจก็ภาวนาขอให้มันเช้าไวๆ เหงื่อเม็ดโป้งผุดขึ้นมาเต็มตัวเพราะความร้อน แต่ผมก็ไม่กล้าเอาผ้าห่มออกเพราะความกลัวอย่างจับจิตนั่นเอง ผมต้องนอนทนฟังเสียงเขย่าขวัญนั่นจนถึงรุ่งเช้า ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย พอตกสายของอีกวันต่อมา ตาก็ไปนิมนต์พระที่วัดมาทำพิธีสืบถอน มีชาวบ้านหลายคนมาร่วมพิธีด้วย แล้วพวกเขาก็พบว่ามีศพเด็กทารกแรกเกิดถูกยัดใส่กล่องกระดาษ หมกอยู่ใต้โคนกอบงใหญ่นั่นเอง บทประพันธ์โดย หมง ฮองเลซุง ขอบคุณครับ